สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้แอดก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มองหา สถานที่เที่ยวพักผ่อนนะคะ หรือว่าไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ ที่ไหน แอดอยากแนะนำที่นี่เลยนะคะอำเภอโขงเจียมนะคะ ที่อำเภอโขงเจียมนะคะ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะ อีกสถานที่หนึ่งนะคะก็เป็นวัดโขงเจียมนะคะ ที่วัดโขงเจียมจะมีจุดชมวิวนะคะ คือจุดชมแม่น้ำสองสีนะคะ บางคนอาจจะยังไม่เคยมานะคะ ก็ลองมาเที่ยวดูนะคะ มาพักผ่อน ดูได้นะคะ ที่วัดโขงเจียมนะคะ จะติดกับแม่น้ำ ตรงจุดชมวิวของแม่น้ำสองสีนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าแม่น้ำสองสีนะคะ ก็มาจาก แม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลนะคะ ไหลมาบรรจบกันตรงนี้นะคะ โขงสีปูน มูลสีครามนะคะ คือน่าแปลกใจคือเวลาไหลมาบรรจบกัน เขาจะแบ่งสีอย่างชัดเจนนะคะ อันนี้แอดก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่แอดก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง หลังจากที่ไหลมาบรรจบกัน เขาก็จะไหลลง ไปที่ประเทศเพื่อนบ้านเราคือประเทศลาวนะคะ ที่วัดโขงเจียมนะคะ จะมีพญานาค ให้เรานะคะ ขอพรขอโชคขอลาภด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ มีความเชื่อและก็มีความศรัทธานะคะ ในพญานาคนะคะ ก็สามารถมาขอพรขอโชคขอลาภได้ที่นี่นะคะ และบรรยากาศของวัดนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นเย็นสบายนะคะ ผู้คนไม่พลุกพล่านนะคะ ก็จะมี ผู้คนที่เดินทางมาประปรายนะคะ ก็เป็นสถานที่หนึ่งนะคะ ที่แอดอยากแนะนำให้เพื่อนๆลองมาเที่ยวดูนะคะ บรรยากาศ ดีมากๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ